กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับซ่องชะนีป่าอีกแล้วพี่น้อง เฮาย่างสิไปใส่น้องนัด
ว่าสิไปเยี่ยมชมเฮือนสองตายายเพิ่น
ว่าสิไปเบิ่งสองตายายเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ไปกับน้องนัดพี่น้อง
ไปพี่น้องไปเยี่ยมไปชมกันพี่น้อง
เฮาสิไปเบิ่งเนาะ สนีบ่ได้ไปอันสองสามมื้อแล้วได้พี่น้องกันสองตายาย สองสามมื้อแม่นอยู่เว้ย
แม่น
แม่นเนาะเพราะว่าเฮาไปตั้งแต่เมื่อก่อน เฮาสิไปเบิ่งว่า เพิ่นได้สังกะสีมาหรือยังหรือว่าแนวใดเนาะ หรือว่าไก่สิมงหรือบ่จักเคยไปส่องมึงดู จวดจาดมันสิแล้วหรือบ่หรือแนวใด สิไปถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน ว่าสองตายายไปฮอดขันใดแนวใด <coughs> กำลังย่างไปพี่น้องเอ้ย บ้านเพื่อนเพื่อนกับเพื่อนสนี่กับบ่ได้อยู่ไกลกันพอปานใดดอกพี่น้อง <coughs> คือได้ยิน เสียงตอกตึมๆอยู่ <coughs> เฮ็ดหยัง กินข้าวบ่ กินโลด ฮู้กินแต่แกงหน่อไม้แท้ พี่น้องเฮาสิไปเบิ่ง ได้ยินแต่เสียงตอกเฮิมเฮิมนี่พี่น้องเอ้ย จักว่าไปหอดขันใดแนวใด เฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ตอนนี้ยังย่างยังบ่ทันฮอดพี่น้อง หมาสนี่กับหมาเบิดสามโตวพี่น้องเอ้ย ข้าวสวย ดุย ข้าวขาว <coughs> ตรงเด้งตรงเด้งไปฮอดก่อนพระเจ้าอีก <coughs> อันนี้สิเป็นศาลา วัดพี่น้องเอ้ย เพื่อนเพิ่นอยู่ใกล้วัด โอ้พี่น้อง
โอ้น้องเสือจะขึ้นไปสอบ
น้องเสือดบ่อันไปจับไม้ซอย พาดโทษพี่น้อง เราคือเก่งแท้พี่น้องเอ้ย น้องเสือดเฮา อืม ให้น้องเสิร์ชขึ้นไปนั่งอยู่เทิงบ่น่ะ นั่งไม้พอใหญ่กระตัดเอ้า <coughs> เฮามาแบบเงียบๆพี่น้องยังบ่มีใครเห็นมาดอก อ้ำ เพิ่นเอาสังกะสีสีฟ้าได้พี่น้องบ่ได้เอาสีขาวเด้อ เพื่อนสนี่น่ะสีขาว เออล่องใหญ่เด้อพี่น้อง ล่องใหญ่หักเป็นสีฟ้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มักสีงามนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นกูจักงามเด้อ แล้วสิมงแล้วพี่น้อง อ๋อเพิ่นเฮ็ดซอยกันกับสร้าง น้องเสิร์ชก็เฮ็ดซอย แต่แม่เฒ่าเฮาบ่อยู่แม่เฒ่าเฮาออกเมื่อไห้เมื่อหน้าแล้ว พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเลย
มาเห็นแต่พอเฒ่าอยู่เฮือน
ลุงหัวหน้าสั่งกับพี่ตาอันเตะคือยัง
<laughs>
ฝากขนมมากินหน่อยเด้อ
สร้างพี่น้อง
เอาสิต่อค้อนต่อแค้นหยัง
อืม
เรื่องต่อมันทีหลังนะจ๊ะ คอยสิต่อ เอาจะมากวนเวลาเห็นงานอยู่ติ แต่ แน่คือไม่เห็นดิ เนี่ยเพราะว่าออกกัน เออมาบ่ได้หรอก
สังกะสีกะสีฟ้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นกะสีเดี๋ยวสิอธิบายให้เพิ่นเข้าใจเนาะว่าเฮ็ดเฮ็ดทางออกทางนั้นหั้นนะพี่ แต่เพิ่นยังบ่ตอนนี้เพิ่นยังบ่เข้าใจเดี๋ยวสนี่สิอธิบายให้เพิ่นฟังว่าต้องจงประตูบางทางบางนี้เนาะให้เพิ่นมุ่งแล้วก่อนสนี่จังสิเว้า
ห้องน้ำต่อ
ตอนนี้เว้าไปก็เพิ่นยังบ่รู้เรื่องพี่น้องเอ้ย
ต่อมาห้องเดียวนั่นแหละออกมาหันเลย
บ่แล้วก็เฮ็ดเฮือนพอเฮือนพายไปทางนั้นนะบ่หนึ่งข่าวหนึ่งหน้ามานั้นละบ่าว
พักต่างหากนะ
โดย
แต่ว่าคนประกอบพิษซื่อน่ะ
โดย
แต่ที่นี่เนาะกอกับกอสร้างตัวเองเนาะ คือว่า
<laughs> ทุบออกก็ได้ ทุบออกหน่อยหนึ่งนะพี่น้องตอนนี้ฮะกำลังเพียงแอว ยังบ่ทันได้ใช้พี่น้องเดี๋ยวไปไปซื้ออันนั้นมาใส่วงกบ พอเท้าไปซื้อวงกบนะมาใส่
เออวงกบก็ซื้อ
โดย
เรือเรือมุงก้อนเอาเรือมุงเขามุงก้อน
โดยแนวแนวมุงนี่สั่งมาแล้วนี่แนวมุงนี่เบิดเท่าไรแนวมุงนะ พี่น้องสังกะสีก็สั่งมาแล้วเนาะ อันเงินก็เบิดหมื่นหกพี่น้องสังกะสีนี่
เฮ้ยมันยาวๆนี่
สังกะสีจักแผ่นพอเท้า เก้าแผ่นสังกะสีสาวแผ่นพี่น้อง ทั้งเบิดทั้งเบิดน่ะยี่สิบแผ่น
เบิ่ง เฮ้ย
จักสิพอหรือบ่เดี๋ยวยี่สิบแผ่นกันเนาะพี่น้อง
ตัวม็อกหน้าเนี่ยท่านไล่เขาไล่
เออยังบ่ได้ทันไหลบล็อกหนาพี่น้อง ตอนนี้อันนี้อันนี้นั่นอันนี้ยี่ยี่สิบแผ่นก่อนแต่ทางหนายังบ่ได้ไปซื้อ
เดี๋ยวนี้มึงอยู่ก่อนนะนะ
ยี่สิบแผ่นก็บ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่พอแต่ก็เบิ่งไปก่อน
บ่ฮู้ แมน
แต่สำหรับยี่สิบแผ่นนะพี่น้องเบิดอยู่หมื่นหกเป็นเงินเนาะเพิ่นไปสั่งมาแล้วแล้วก็ไปจ่ายเงินมาแล้วเพิ่นเขาหาก็มาส่งให้เพิ่นเนาะ
โดย
ที่น้องนัดมาถ่ายมาเช้านี่เพิ่นยังเงินบ่ได้มาส่งเพิ่นยังไปสั่งลังกะซีอะไรพี่น้อง
โดย
แต่ตอนนี้เพิ่นก็มาส่งเรียบร้อย ถ้าเบิ่งตอนต่อไปว่าเพิ่นสิมุ่งสีเมื่อใดเนาะ
แมนตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันเฮ็ดหยังพี่น้อง
เพิ่นก็ซอยกันเฮ็ดอะไรพี่น้อง
โอ้น้องเสิร์ชกันนะเสิร์ชเฮ็ดหยังอะนะ ซอยหรือเฮ็ดอะไร โอ้ยฮ้อนแดดกะแดดยังคือไปนั่งเบิ่ง สะออนเด้ สะออนน้องเสิร์ชเด้ สะออนไปนั่งตากแดดพี่น้องเอ้ยฮ้อนก็ฮ้อนซะนี่บ่ไหวดอกซะนี่ฮ้อน เฮ้ย ยายออกมาให้มาหน้าพี่น้องเอ้ย บ้านนี่ก็สิเป็นบ้านคนในจักหน่อยพี่น้อง <laughs> ตะกี้ตะกี้เหตุนะสนี่ก็งงมันจะเป็นทรงมาอะทรงอีหยังอ่ะ อันสนี่ก็เลยโอ้ยเห็นมันกลมทั้งหน้าทั้งหลังก็อุกใจน้ำทรงทรงบ้านของเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ผมอยู่เด้อ
อุกใจน้ำทรงบ้านเพิ่นพี่น้องเดี๋ยวนี้อื้องามพี่น้อง เป็นไง อย่าตกอันยา
จากพี่อันนี้ จะมาใส่ตอน
อืม อะไร
มันยังน่ะอยู่เฮือน เฮือนนี่ยังตัวนี้ยังขาดไม้หลายตัวเติบอยู่ตัวนี้ตัวลุ่มน่ะตัวใส่หมอกลุ่มน่ะ
ตัวนี้ โอ้
กาว่าคันซื้ออีกหมื่นน่ะสิได้แต่ว่ามันอยากมุ่งตัวนี้มาแล้ว
โอ้โอ้เอาเอาบอลอยู่ก่อนเนาะ
แม่แม่มุ่งตัวใหญ่นั่นแหละเอาตัวใหญ่นั่นแหละ
ถ้าเอาตัวมันได้อยู่ก่อน
โดยโดยโดย
แต่พอดีตัวนั้นเขาจะว่าไม่นะ
โดย
ถ้าเพิ่นเห็นใจก็ให้เพิ่นผากมาก็ว่ากันไหม
โดยอันนี้จะเป็นสร้างพี่น้องเป็นสร้าง
ถ้าเพิ่นเขาเมืองไทยของน้ำนั่นแหละ
เป็นสร้างมาซอยเพิ่น
ตกก็จังว่าไม่มันได้อยู่ซะก่อน
โดย อันนี้เป็นสร้างที่มาซอยเพิ่นนะพี่น้อง
อุ๊บอยู่นี่
มาซอยเพิ่นเฮ็ดนั่นแหละเฮ็ดนำกันกับเพิ่น
อืมซอยกันเฮ็ดกันทำ
คันสักกะแหงบ่ได้อยู่จักเทื่อ เพิ่นก็เลยมาซอยเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
เพิ่นซอย ลูกหลานเพิ่นมาซอยให้ค่าน้ำมันน้ำมัน
อันนี้ลูกลูกหลานเพิ่นพี่น้องเอ้ยค่ะน้ำเมือกน้ำมันบริจาคดอก เพิ่นมาซอยเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
ค่าน้ำมันน้ำมันเที่ยวไปเที่ยวมา
ผู้นี้บัดสิเป็นสร้างเนี่ยจังน้อยหั้นนะพี่น้องมันก็ได้อันได้สิได้มงไว้เนาะคันแต่ลูกเขา
ไว้
ลูกสาวกับลูกเคยเพิ่นเฮ็ดนั่น
คนทุกคนศาสตร์
ซ่าพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็หลานหลานชายเพิ่นคือกัน โดย
ไม่ มันบ่เป็นตาในคะแนนน่ะนะ
โดยแม่นแม่นแม่น
เด้อเด้อหัวหน้าเด้อ เอาหยังล่ะบัด เนาะบ่
พี่น้อง
ผู้ให้มอบ
วันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อ
เพลงมือ เป็นทางอี
อยู่ดีไม่แห้งเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดีพี่น้องเอ้ย